นะ สวงสวรรค์แห่งหนึ่งของเขตตำบล ทุ่งหลวงอำเภอละแมจังหวัดชุมพรครับ เพราะว่าพื้นที่แห่งนี้มีนางฟ้าและก็ชื่อสวนว่าสวนนางฟ้ากลางป่าไผ่ เหตุไฉนจะต้องเป็นนางฟ้าเดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าของสวนนางฟ้ากลางป่าไผ่กันนะครับว่า ที่นี่มีอะไรดีและมีอะไรน่าเยี่ยมเยือนเยี่ยมเยือนและน่าเที่ยวให้มันเกิดความภิรมย์ใจ นะครับพบกับพี่อ้อยเนาะอ่าครับ
ค่ะ เอ่อ ที่นี่นะคะก็ชื่อของสวนนางฟ้ากลางป่าไผ่นะคะก็คือว่าจริงๆแล้วมันเป็นฤดูฝนนะคะแล้วมันมีเห็ดเยื่อไผ่งอกขึ้นมาในในกอไผ่ค่ะก็เลยใช้ชื่อเอามาตั้งเป็นชื่อสวนซะเลยค่ะ
อืม อ่าก็คือมีเห็ด
ค่ะ เห็ดเยื่อไผ่ค่ะเขาจะมีกระโปรงสีขาวๆมีหัวจุกสีดำๆค่ะ
เยื่อไผ่ อืมอ่าแล้วก็เห็นว่า เทียบเคียงว่าเป็นนางฟ้า
ใช่ใช่เพื่อนเพื่อนก็บอกว่าเอารูปไปเพื่อนเขาดูเพื่อนก็บอกว่ากระโปรงเธอสวยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นที่มาที่ไปของนางฟ้าค่ะ
กลางป่าไผ่ อ่า ครับ แล้วในในสวนมีอะไรมีอะไรน่าน่าเยี่ยมชมบ้างครับพี่
เอ่อที่นี่นะคะก็จะเป็น ปลูกไผ่ไว้นะคะประมาณยี่สิบกว่าสายพันธุ์นะคะมีทั้งสะสมสายพันธุ์แล้วก็ปลูกเพื่อเศรษฐกิจนะคะก็มีการขายหน่อไม้ดองทำหน่อไม้ดองนะคะเพื่อนๆก็ชมว่าดองหน่อไม้อร่อยนะคะแล้วก็มีหน่อืไม้ต้มนะคะแล้วก็มีโคกหนองนาเพิ่งจะเริ่มมาประมาณหนึ่งปีกว่าๆค่ะตอนนี้ก็ก็เริ่มที่จะมีรายได้เข้ามานะคะแล้วก็ในฤดูแล้งเราก็จะมีน้ำอ้อยไว้บริการค่ะ
อ ม อืม ครับ อ่า
ค่ะนะคะก็จะทำน้ำส้มจี๊ดนะคะแล้วก็มีเสาวรสแล้วก็ผักนะคะจะเป็นผักที่เราปลูกเองเป็นผักที่แบบส่วนมากจะเป็นผักใบนะคะ
อืม ครับ
แถวนี้ก็จะเรียกผักพ่อปู่นะคะคือเราตัดไปเหอะไม่มีวันหมดค่ะ
อ่าคือผัก
ค่ะ ก็จะมีผักเอ่อผักภาษาใต้เขาเรียกว่าเล็บร่อ
อืม
นะคะแล้วก็จะมีมันปูมียอดจิกนะคะแล้วก็มี ยอดอะไรแล้วเปรี้ยวๆอ่ะมะกอกนะคะแล้วก็จะมีผักกูดแล้วก็จะมีผักบุ้งนะคะแล้ว
อ่า ครับ
จะมีชบาเมเปิลไว้ทำชานะคะแล้วก็จะมี
อืม อืม
พวกชาตะคงตะไคร้ชาที่เป็นสมุนไพรพวกนี้ค่ะไว้ไว้ต้อนรับ
ครับ อืม อ่า ผมเห็นทางเข้ามามีนวดด้วย
ค่ะมีนวดด้วยนะคะก็ด้วยด้วยตัวเองมีประสบการณ์นวดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะ
อ่า
ก็ทำสปาในโรงแรมระดับห้าดาวค่ะแล้วก็ได้มีโอกาสนะคะไป ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศก็ไปทำนวดนี่แหละค่ะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะแล้วก็ กลับมาเมืองไทยแล้วก็เศรษฐกิจไม่ดีนะคะก็กลับไปใช้ชีวิตต่างประเทศอีกประมาณเกือบสอง
อืม
สองปีกว่าๆนะคะแล้วก็ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พ่อไม่สบายก็เลยกลับมาบ้านค่ะ ค่ะ
อ่า
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราให้พี่อ้อยพาชมสวนนางฟ้ากลางป่าไผ่กันเลยดีกว่า
ไปค่ะ
มาไป